4 Minute Wealth เปลี่ยนมุมมองสู่ความมั่งคั่ง จากแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ไม่มีจ่ายแม้แต่ค่าฮีเตอร์ สู่ผู้หญิงที่สร้างโลกทั้งใบด้วยปลายปากกาแฮร์รี่พอตเตอร์ เธอเคยนั่งเขียนหนังสือในคาเฟ่เล็กๆใกล้บ้าน และเลี้ยงลูกไปด้วย เพราะที่บ้านนั้นหนาวจนแทบจับปากกาไม่อยู่ บ้านของเธอไม่มีเงินจ่ายแม้แต่ค่าฮีเตอร์ แต่วันนี้ชื่อของเธออยู่บนหนังสือที่คนทั่วโลกอ่าน และกลายเป็นนักเขียนหญิงพันล้านคนแรกของโลก เธอคือ J.K. Rowling เคยไหมคะที่ชีวิตพังจนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน ไม่มีเงิน ไม่มีแรง ไม่มีแม้แต่ใครจะคิดว่าเราจะกลับมายืนได้อีก เธอเคยอยู่ในจุดนั้นค่ะ J.K. Rowling เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ไม่มีงาน ไม่มีคนข้างกาย และในช่วงหนึ่งของชีวิต เธอเคยอยู่ในภาวะซึมเศร้าหนักจนคิดว่าชีวิตไม่มีความหมายแล้ว แต่สิ่งเดียวที่เธอมีในตอนนั้น ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่โอกาส แต่คือจินตนาการที่เธอเชื่อสุดหัวใจ เธอเริ่มเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ในคาเฟ่เล็กๆ เพราะที่บ้านหนาวเกินกว่าจะนั่งเขียนได้ เธอใช้เวลาว่างจากการเลี้ยงลูกนั่งปั่นต้นฉบับที่เธอเองก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอ่านไหม เธอส่งต้นฉบับให้กับสำนักพิมพ์ แล้วถูกปฏิเสธถึง 12 ครั้ง ไม่มีใครเชื่อว่านิยายเด็กชื่อแปลกๆ จะขายได้ในยุคที่เด็กเริ่มหันไปหาจอมากกว่าหนังสือ แต่สุดท้ายมีเด็กคนหนึ่งในบ้านของเจ้าของสำนักพิมพ์ อ่านแล้ววางไม่ลง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เราเห็นกันในวันนี้ วันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์ถูกแปลไปมากกว่า 80 ภาษา ขายได้กว่า 600 ล้านเล่มทั่วโลก และสร้างรายได้มหาศาลทั้งในหนัง เกม ของสะสม และสวนสนุก แต่สำหรับโรลลิงเธอบอกเสมอว่า เธอไม่ได้เขียนเพื่อจะดัง แต่เขียนเพราะเธอเชื่อว่ามันคือเรื่องที่คนเล่า บทเรียนจาก J.K. Rowling ไม่ได้เกี่ยวกับเวทมนต์เลยค่ะ แต่มันเกี่ยวกับความเชื่อในบางอย่างที่ยังไม่มีใครเห็น และการไม่ทิ้งมันไป แค่เพราะยังไม่มีใครเข้าใจเต้ยขอฝากไว้แบบนี้นะคะ คุณไม่ต้องรอให้ใครมาเชื่อในเรื่องของคุณ แค่คุณกล้าเล่ามันออกมาให้ชัด เพราะบางครั้งเรื่องที่ยังไม่มีใครเข้าใจ อาจเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกกำลังรอฟังอยู่ก็ได้ แล้วคุณล่ะ ตอนนี้คุณกำลังซ่อนเรื่องเล่าของตัวเองเอาไว้เงียบๆ หรือกล้าพอที่จะเล่าออกมาแม้ยังไม่มีใครรู้จักมัน มาเล่าให้เต้ยฟังได้นะคะ เพราะบางทีเรื่องของคุณในวันนี้อาจกลายเป็นสิ่งที่ใครบางคน รู้สึกโชคดีที่ได้อ่านได้ฟังได้เห็น เหมือนที่ใครหลายคนเคยรู้สึกกับเรื่องของแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้ค่ะ 4 Minute Wealth เปลี่ยนมุมมองสู่ความมั่งคั่ง